คุณรู้หรือเปล่าครับว่าเทคโนโลยีของการผลิตวัคซีนโควิดในปัจจุบันนั้นเนี่ยมีหลายเทคโนโลยีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเก่าก็คือเรื่องของใช้วัคซีนเชื้อตายครับหรือว่าเทคโนโลยีกลางๆเช่นเรื่องของใช้ viral vector หรือแม้กระทั่งที่พูดกันถึงในปัจจุบันนี้กันอย่างมากมายครับคือการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า mRNA วัคซีนครับ และเทคโนโลยี mRNA ครับเป็นเทคโนโลยีใหม่โดย mRNA นั้นเนี่ยเป็นสารตัวหนึ่งที่กระตุ้นให้ร่างกายผลิตโปรตีนครับซึ่งโปรตีนนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์ต่างๆในร่างกายเกิดขึ้นรวมถึงภูมิต้านทานด้วยครับโดยวัคซีนประเภทนี้ครับก็ใช้การเลียนแบบรหัสพันธุกรรมที่อยู่บนผิวของเชื้อโควิดครับและถ่ายทอดออกมาเป็น mRNA ครับและฉีดเข้าไปในคนเพื่อกระตุ้นการสร้างภูมิต้านทานครับและเพื่อเป็นการเตรียมตัวก่อนที่คุณจะได้รับการฉีดวัคซีน mRNA นะครับผมมีข้อมูลที่อัปเดตนะครับของทั้งผลข้างเคียงและงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศมาให้คุณฟังครับ โดยในอย่างแรกนะครับเป็นข้อมูลจากวารสารทางการแพทย์ชื่อว่า JAMA Cardiology ครับซึ่งเป็นของสมาคมแพทย์อเมริกาครับได้เก็บรวบรวมข้อมูลของคนที่ฉีดวัคซีน ยี่ห้อไฟเซอร์และโมเดอร์นาครับจำนวน 2.8 ล้านโดสครับโดยที่รวบรวมกันประมาณ 4 เดือนครับโดยจากข้อมูลนะครับพบว่ามีคนที่ฉีดวัคซีนประเภทนี้ไปเนี่ยมีภาวะเขาเรียกกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบฉับพลันครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า acute myocarditis เนี่ยทั้งหมด 23 คนโดยเป็นจากยี่ห้อไฟเซอร์ 7 คนและยี่ห้อโมเดอร์นาถึง 16 คนครับและในข้อมูลครับยังบอกอีกว่ากลุ่มคนที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนั้นเนี่ยมักจะเป็นผู้ชายครับแล้วก็อายุประมาณสัก 25 ปีครับแล้วก็เกิดขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ 2 หลังจากฉีดแล้วประมาณ 3-25 วันครับและในท้ายรายงานทางการแพทย์ฉบับนี้ครับยังระบุว่าผลข้างเคียงอันนี้อาจจะเกิดจากวัคซีน mRNA ครับและ 23 คนที่เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบฉับพลันนั้นทุกคนหายดีและได้กลับบ้านครับ อย่างต่อมานะครับเป็นรายงานทางวิชาการของวารสารในประเทศสเปนและอังกฤษครับพบว่าคุณสามารถเปลี่ยนเข็มที่2ครับเป็นของวัคซีนประเภท mRNA ได้คือยี่ห้อของไฟเซอร์และโมเดอร์นาครับแต่จากรายงานนั้นเนี่ยในเข็มแรกคุณต้องเริ่มจากวัคซีนของยี่ห้อแอสตราเซเนกาเท่านั้นครับและภายใน 8 สัปดาห์คุณจึงฉีดโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์ผลตอบรับก็คือว่าภูมิคุ้มกันขึ้นดีครับแต่ผลข้างเคียงก็เยอะเช่นเดียวกันแต่ไม่มีใครต้องถึงขั้นนอนโรงพยาบาลครับ และในอย่างสุดท้ายครับเป็นรายงานจากประเทศชิลีครับโดยใช้วัคซีนหลักก็คือซิโนแวคแล้วก็ไฟเซอร์ครับแล้วก็เอา2กลุ่มนั้นมาเทียบกันพบว่าซิโนแวคนั้นเนี่ยจะป้องกันการติดเชื้อไม่ดีเท่าไฟเซอร์ครับแต่การป้องกันอาการหนักครับแล้วก็ป้องกันการเสียชีวิตนั้นเนี่ยอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับกับไฟเซอร์แต่ซิโนแวคนั้นจะด้อยกว่านิดหน่อยประมาณ 5-10% ครับ และนี่เป็นข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟังครับก่อนจากกันวันนี้นะครับอยากให้ทุกคนพิมพ์ไปในคอมเมนต์ครับว่า any vaccine better than no vaccine เพื่อให้ทุกคนตระหนักว่าแม้นวัคซีนใดก็ตามยี่ห้อใดก็ตามอย่างน้อยสุดคุณฉีดไปแล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันขึ้นดีกว่าที่จะไม่มีภูมิใดๆเลยครับ